เมขลากับต้นไม้พูดได้ เรื่องราวของเมขลาเด็กหญิงวัย4 ขวบกับการผจญภัยสุดมหัศจรรย์ไปยังเกาะที่ต้นไม้พูดได้ เมขลาและการเดินทาง เมขลาเด็กหญิงวัย4 ขวบ ดวงตากลมโตเป็นประกาย ผมสีดำขลับถูกมัดเป็นจุกสองข้าง วันนี้เป็นอีกวันที่เธอตื่นเช้าเป็นพิเศษ หัวใจดวงน้อยเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้น เพราะวันนี้เธอตั้งใจจะออกสำรวจหลังบ้านของคุณยายให้ทั่วสวนของคุณยายนั้นกว้างใหญ่ เต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่นานาชนิด และที่สำคัญที่สุดคือต้นไม้พูดได้ที่เมขลาแอบตั้งชื่อให้ว่าพี่ใหญ่ พี่ใหญ่เป็นต้นมะม่วงสูงตระหง่านแผ่กิ่งก้านสาขาร่มเย็น เมขลามักจะมานั่งเล่นใต้ร่มเงาของพี่ใหญ่เป็นประจำ และพี่ใหญ่ก็จะเล่านิทานสนุกสนุกให้เธอฟังเสมอ วันนี้เมขลาตั้งใจจะสำรวจบริเวณที่เธอไม่เคยไปมาก่อน เธอเดินลัดเลาะไปตามพุ่มไม้มองหาอะไรที่น่าสนใจ พลันสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นวัตถุประหลาดที่ซ่อนอยู่หลังต้นพู่ระหง มันคือเรือลำน้อย ทำจากไม้สีน้ำตาลเข้มขัดเงาเป็นมันวาวบนเรือมีธงสีฟ้าอ่อนปักอยู่ ปลายธงโบกสะบัดเบาๆ ราวกับเชื้อเชิญให้เธอขึ้นไป เมขลาไม่รอช้ารีบวิ่งเข้าไปใกล้เรือด้วยความอยากรู้อยากเห็น เธอเอื้อมมือไปสัมผัสตัวเรือเบาๆ รู้สึกถึงความเย็นและลื่นมืออย่างประหลาดสวัสดีจ้ะ หนูชื่อเมขลา หนูขอขึ้นไปบนเรือได้ไหมคะ เมขลากล่าวด้วยเสียงใสแจ๋ว เรือลำน้อยสั่นเล็กน้อย ก่อนที่จะมีเสียงทุ้มนุ่มดังขึ้น ยินดีต้อนรับจ้าเมขลา เรือลำนี้ชื่อว่าเรือนำโชค มันจะพาหนูไปผจญภัยในที่ที่หนูไม่เคยไป เมขลาตาโต้ยความตื่นเต้น เธอรีบปีนขึ้นไปบนเรืออย่างระมัดระวัง เมื่อขึ้นไปยืนบนเรือ เธอก็รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังลอยอยู่กลางอากาศ เรือเริ่มเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ ออกจากสวนหลังบ้านมุ่งหน้าสู่ทะเลกว้างใหญ่ เมขลายืนอยู่ที่หัวเรือ มองดูสวนหลังบ้านของคุณยายค่อยๆเล็กลงๆจนกลายเป็นจุดเล็กอยู่ลิบๆ เธอไม่รู้สึกกลัวเลยสักนิดกลับกัน เธอกลับรู้สึกตื่นเต้นและอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นไปอีก เรือนำโชคแล่นไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว คลื่นทะเลซัดสาดกระทบตัวเรือเบาๆ แสงแดดส่องประกายระยิบระยับบนผิวน้ำ เรือนำโชค เราจะไปที่ไหนกันหรอจ๊ะ เมขลาถามด้วยเสียงดัง เพื่อให้ได้ยินเสียงของตัวเองท่ามกลางเสียงคลื่น เราจะไปที่เกาะลึกลับจ๊ะ เกาะที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาด และเรื่องราวที่น่าตื่นเต้น เรือตอบกลับมา เมขลาได้ยินดังนั้น ก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นไปอีก เธอจินตนาการถึงเกาะที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาด และต้นไม้รูปร่างแปลกตา ระหว่างทาง เมขลาได้เห็นปลาโลมาว่ายน้ำเคียงข้างเรือ เธอโบกมือทักทายพวกมันอย่างสนุกสนาน ฝูงนกนางนวลบินนวลอยู่เหนือศีรษะของเธอ ส่งเสียงร้องราวกับจะต้อนรับเธอสู่การผจญภัยครั้งใหม่ ท้องฟ้าสีครามสดใสเมฆสีขาวลอยละล่องไปมาอย่างอิสระ ลมทะเลพัดโชยมาเบาเบาพัดเส้นผมของเมขลาให้ปลิวไสว เธอสูดหายใจเข้าลึกๆรับกลิ่นไอทะเลบริสุทธิ์ เวลาผ่านไปเนิ่นนาน จนกระทั่งขอบฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มอชมพู เมขลาก็สังเกตเห็นเงาตะคุ่มคุ่ม อยู่ไกลๆนั่นอะไรน่ะ เรือนำโชคเมขลาถามด้วยความสงสัย นั่นคือเกาะลึกลับจ้ะ เมขลาที่ที่เรากำลังจะไปถึง เรือตอบกลับมา เมขลาจ้องมองไปยังเกาะลึกลับด้วยใจจดจ่อ เธอเห็นต้นไม้สูงใหญ่ขึ้นเรียงรายอยู่บนเกาะ และมีสิ่งปลูกสร้างประหลาดที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อเรือนำโชคแล่นเข้าไปใกล้เกาะลึกลับมากขึ้น เมขลาก็ยิ่งรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นไปอีก เธอเห็นชายหาดทรายขาวละเอียดทอดยาว ไปตามแนวชายฝั่งต้นปาล์มสูงใหญ่โบกสะบัดไปมาตามแรงลม และมีสิ่งมีชีวิตประหลาดที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนเล่นอยู่บนชายหาด บางตัวมีขนปุกปุย บางตัวมีเกล็ดเป็นประกาย และบางตัวก็มีปีกสวยงามที่นี่สวยจังเลย เมขลาอุทานด้วยความตื่นเต้น ใช่จะเมขลา ที่นี่คือเกาะลึกลับเกาะที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ และเรื่องราวที่หนูจะต้องจดจำไปตลอดชีวิต เรือนำโชคตอบกลับมา เรือแล่นเข้าไปจอดเทียบท่าที่ชายหาดอย่างนุ่มนวล เมขลารีบกระโดดลงจากเรืออย่างคล่องแคล่ว เท้าเล็กๆ สัมผัสกับทรายที่เย็นสบาย เธอหันกลับไปมองเรือนำโชค แล้วกล่าวขอบคุณขอบคุณนะ เรือนำโชคที่พาหนูมาที่นี่ เรือนำโชคสั่นเล็กน้อยราวกับจะตอบรับ ทันใดนั้นเอง ก็มีกระต่ายตัวหนึ่ง วิ่งกระโดดเข้ามาหาเมขลา มันมีขนสีขาวนวล ดวงตาสีแดงก่ำ และหูยาวตั้งตรงสวัสดีจ้ะ หนูชื่อขนปุยยินดีต้อนรับสู่เกาะลึกลับ กระต่ายพูดด้วยเสียงเล็กแหลม สวัสดีจ้ะ หนูชื่อเมขลา ยินดีที่ได้รู้จักนะขนปุย เมขลากล่าวตอบ ขนปุยจะพาหนูไปพบพี่ใหญ่ พี่ใหญ่รอหนูอยู่ขนปุยกล่าว แล้วกระโดดนำหน้าเมขลาเข้าไปในป่าลึก เมขลาไม่รอช้ารีบวิ่งตามขนปุยไปอย่างกระตือรือร้น การผจญภัยบนเกาะลึกลับของเมขลาเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เกาะแห่งต้นไม้พูดได้ เมขลาลืมตาขึ้น แสงแดดยามเช้าสาดส่องกระทบใบหน้า เธอรู้สึกถึงไออุ่น จากหาดทรายที่รองรับร่างมองไปรอบๆ ก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนชายหาดสีขาวละเอียด น้ำทะเลสีฟ้าคำใสแจ๋วคลื่นซัดเบาๆอย่างอ่อนโยน เมขลาค่อยๆลุกขึ้นนั่งสำรวจตัวเอง พบว่าร่างกายยังคงปลอดภัยดี ขอบคุณสร้อยคอวิเศษที่ช่วยปกป้องเธอจากพายุร้ายเมื่อคืน เมขลามองไปยังเรือสำเภาลำน้อยที่เธอโดยสารมา พบว่ามันเกยตื้นอยู่ไม่ไกลจากชายหาดนัก สภาพเรือยังดูดีอยู่มาก เธอจึงถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก อย่างน้อยเธอก็ไม่ต้องติดอยู่บนเกาะร้างแห่งนี้ตลอดไปเมขลาเดินสำรวจไปตามชายหาด สายตาของเธอจับจ้องไปยังป่าไม้เขียวชอุ่มที่อยู่ไม่ไกลจากชายหาดนัก ต้นไม้สูงตระหง่าน ใบไม้สีเขียวเข้มดูสดชื่น มีชีวิตชีวาเมขลาตัดสินใจเดินเข้าไปในป่า เพื่อสำรวจเกาะแห่งนี้ให้ทั่ว เธอเดินลัดล้อไปตามต้นไม้ใหญ่ สัมผัสได้ถึงความเย็นสบายจากร่มเงาของต้นไม้ เสียงนกร้องเพลงขับกล่อมดังแว่วมาเป็นระยะยะ ทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายและสบายใจขึ้นมาก ขณะที่เมขลากำลังเดินสำรวจอยู่นั้น เธอก็ต้องหยุดชะงักเมื่อได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้น เสียงนั้นคล้ายกับเสียงกระซิบกระซาบ แต่ก็ฟังดูเหมือนเสียงพูดคุยกัน เมขลาเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ พยายามจับใจความของเสียงนั้น ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับสู่เกาะของเรา เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เมขลาได้ยินชัดเจนยิ่งขึ้น เธอเริ่มรู้สึกขนลุกซู่ เพราะสิ่งที่เธอได้ยินนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้ ใครน่ะ พูดเมขลาถามออกไป แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ เธอเริ่มเดินสำรวจรอบๆมองหาที่มาของเสียง แต่ก็ไม่พบใครเลย นอกจากต้นไม้สูงใหญ่ที่ยืนต้นตระหง่านอยู่เต็มไปหมด เมขลาเริ่มเดินเข้าไปใกล้ต้นไม้ต้นหนึ่ง เธอสังเกตเห็นว่าต้นไม้ต้นนั้นมีขนาดใหญ่โตกว่าต้นไม้อื่นๆ รอบข้างลำต้นของมันมีขนาดใหญ่ จนเธอไม่สามารถโอบรอบได้คนเดียวกิ่งก้านของมันแผ่ขยายออกไปอย่างกว้างขวาง ใบไม้ของมันมีสีเขียวเข้มเป็นพิเศษ และที่สำคัญคือเธอดูเหมือนจะรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างจากต้นไม้ต้นนี้ ความรู้สึกอบอุ่นเป็นมิตร และคุ้นเคยสวัสดีมีใครอยู่ไหม เมขลาถามอีกครั้ง คราวนี้เธอตั้งใจที่จะพูดให้ดังขึ้น เผื่อว่าใครบางคนจะได้ยินเธอสวัสดีเมขลา เสียงทุ้มนุ่มดังขึ้น คราวนี้ดังมาจากต้นไม้ต้นใหญ่ตรงหน้าเมขลาโดยตรง เมขลาเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เธอไม่เชื่อสายตาตัวเอง เธอเพิ่งได้ยินต้นไม้พูด เธอพูดได้ยังไงเมขลาถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เราเป็นต้นไม้พูดได้ เราอาศัยอยู่ที่เกาะแห่งนี้มานานแสนนาน เสียงนั้นตอบกลับฉันชื่อ พี่ใหญ่ ยินดีที่ได้รู้จักเมขลาค่อยๆรวบรวมสติ เธอพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอรู้ว่ามันฟังดูเหลือเชื่อ แต่มันก็เป็นเรื่องจริงต้นไม้ตรงหน้าเธอกำลังพูดกับเธอ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ พี่ใหญ่ ฉันชื่อเมขลา ฉันหลงทางมาที่เกาะนี้เพราะพายุเมื่อคืนนี้เมขลาตอบกลับด้วยความเคารพไม่ต้องกังวล เมขลาที่นี่ปลอดภัย เราจะช่วยเธอเอง พี่ใหญ่ตอบกลับด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ขอบคุณมากค่ะ พี่ใหญ่ เมขลาพูดด้วยความซาบซึ้ง ฉันดีใจมากที่ได้เจอพี่ พี่ใหญ่หัวเราะเบาๆ เสียงนั้นดังคล้ายเสียงลมพัดผ่านใบไม้ไม่ต้องขอบคุณหรอก เมขลาเรายินดีที่จะช่วยเหลือทุกคนที่มาเยือนเกาะของเราเสมอ ว่าแต่ว่าพี่ใหญ่รู้ชื่อฉันได้ยังไงคะ เมขลาถามด้วยความสงสัย เรารู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนเกาะแห่งนี้ เรารู้ว่าเธอเป็นใคร เธอมาจากไหน และเธอมาที่นี่ทำไม พี่ใหญ่ตอบกลับอย่างลึกลับ เมขลาขนลุกซู่ เธอรู้สึกเหมือนถูกมองทะลุไปถึงข้างในจิตใจไม่ต้องกลัว เมขลา เราจะไม่ทำร้ายเธอ เราเพียงแค่ต้องการที่จะช่วยเหลือเธอ พี่ใหญ่พูดเมื่อเห็นสีหน้าตกใจของเมขลา แล้วพี่ใหญ่จะช่วยฉันยังไงได้บ้างคะ เมขลาถาม เราจะช่วยเธอซ่อมเรือ และเราจะบอกทางให้เธอเดินทางกลับบ้าน พี่ใหญ่ตอบ แต่ก่อนอื่น เธอต้องพักผ่อนก่อน เธอเหนื่อยมาทั้งคืนแล้ว ทันใดนั้น ก็มีกระต่ายตัวหนึ่ง กระโดดออกมาจากพุ่มไม้ กระต่ายตัวนั้นมีขนสีขาวปุย ดวงตากลมโตสีแดง และมันก็กำลังจ้องมองมาที่เมขลา สวัสดีเมขลา ฉันชื่อขนปุย ฉันเป็นเพื่อนของพี่ใหญ่ กระต่ายพูดด้วยเสียงเล็กแหลม เมขลาตกใจอีกครั้ง เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีสัตว์พูดได้อยู่ที่นี่ด้วย สวัสดีค่ะ ขนปุย เมขลาทักทายกลับอย่างสุภาพตามฉันมา ฉันจะพาเธอไปที่พัก ขนปุยพูด แล้วกระโดดนำหน้าเมขลาไป เมขลามองหน้าพี่ใหญ่อย่างขออนุญาต พี่ใหญ่พยักหน้าให้เธอ เมขลาจึงเดินตามขนปุยไป หวังว่าการผจญภัยบนเกาะแห่งต้นไม้พูดได้แห่งนี้ จะนำพาเธอไปสู่สิ่งที่ดี การผจญภัยในป่าวิเศษ เมขลากระโดดลงจากกิ่งของพี่ใหญ่ ต้นไม้พูดได้ด้วยความตื่นเต้น แสงแดดยามเช้าสาดส่องลอดใบไม้หนาทึบลงมาเป็นลำๆ สร้างความอบอุ่นให้กับผืนป่า พร้อมแล้วค่ะพี่ใหญ่ วันนี้เมขลาจะไปผจญภัยในป่าวิเศษ เมขลากล่าวด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น พี่ใหญ่สั่นกิ่งก้านเบาๆ ราวกับจะบอกว่าเดินทางดีๆ นะ เมขลาโบกมือลาพี่ใหญ่ แล้วหันไปหาเส้นทางที่ทอดยาวเข้าไปในป่าลึก เสียงนกร้องเพลงดังแว่วมาแต่ไกลดอกไม้ป่าหลากสีสันบานสะพรั่งอยู่สองข้างทาง กลิ่นดินและกลิ่นใบไม้สดชื่นโชยมาแต่จมูกเมขลาเดินตามทางอย่างไม่เร่งรีบ คอยสังเกตสิ่งรอบตัวด้วยความสนใจไม่นานนักเมขลาก็ได้ยินเสียงกระซิบกระซาบดังมาจากพุ่มไม้ข้างทาง แย่แล้วแล้ว สายแล้วแล้ว ฉันต้องรีบไปเมขลาหยุดเดินแล้วค่อยๆย่องเข้าไปใกล้พุ่มไม้ เมื่อแหวกกิ่งไม้ออก ก็ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นกระต่ายตัวหนึ่งกำลังใส่หมวกทรงสูงและถือนาฬิกาพกสวัสดีค่ะ เมขลากล่าวทักทายกระต่ายตัวนั้นสะดุ้งสุดตัวทำนาฬิกาหลุดมือโอะคุณพระคุณเจ้าเธอเป็นใครกัน กระต่ายถามด้วยน้ำเสียงตกใจเมขลาค่ะ แล้วคุณล่ะคะเมขลาตอบฉันชื่อขนปุยแล้วเธอมาทำอะไรในป่าวิเศษ ขนปุยถามพร้อมกับก้มลงเก็บนาฬิกาพกเมขลามาผจญภัยค่ะ เมขลาตอบด้วยรอยยิ้มผจญภัยเหรอน่าสนุกจัง งั้นมาผจญภัยด้วยกันไหมขนปุยเสนอเมขลาพยักหน้าอย่างรวดเร็วดีเลยค่ะขนปุยกระโดดนำหน้าเมขลาไปตามทางในป่าทั้งสองคุยกันอย่างสนุกสนานขนปุยเล่าเรื่องราวแปลกๆในป่าวิเศษให้เมขลาฟังมากมายทั้งเรื่องของต้นไม้ที่ร้องเพลงได้หินที่เปลี่ยนสีได้และสัตว์วิเศษต่างๆเมขลาฟังอย่างตั้งใจและตื่นเต้นไปด้วยทั้งสองเดินลัดเลาะไปตามลำธารข้ามเนินเขาและลอดถ้ำเล็กๆในที่สุดก็มาถึงทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยดอกไม้หลากสีสันว้าวสวยจังเลยค่ะ เมขลาอุทานด้วยความตื่นตาตื่นใจขนปุยหัวเราะคิกคัก ที่นี่ยังมีที่สวยกว่านี้อีกเยอะเลยตามฉันมา ขนปุยกระโดดนำเมขลาไปยังอีกฝั่งของทุ่งหญ้า เมื่อเดินข้ามทุ่งหญ้ามาเมขลาก็ต้องหยุดชะงักด้วยความตกตะลึง เบื้องหน้าของเธอคือน้ำตกตกขนาดใหญ่ที่ไหลลงจากหน้าผาสูงน้ำในน้ำตกไม่ได้เป็นสีขาวเหมือนน้ำตกทั่วไป แต่กลับเป็นสีรุ้งเจ็ดสีสลับกันไปมาอย่างสวยงามนี่มันเมขลาอุทานออกมาอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตา ขนปุยยิ้มภูมิใจน้ำตกรุ้งเป็นไงสวยใช่ไหมล่ะ เมขลาพยักหน้าอย่างรัวๆสวยมากๆเลยค่ะ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยทั้งสองเดินเข้าไปใกล้น้ำตก เสียงน้ำที่ไหลแรงกระทบกับพื้นดังสนั่นหวั่นไหวละอองน้ำสีรุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ สัมผัสผิวหน้าของเมขลาเย็นชื่นใจน้ำตกนี้มีความพิเศษนะ ใครที่ได้สัมผัสน้ำตกนี้จะได้รับพระวิเศษ ขนปุยกล่าวเมขลาตาโตจริงหรอคะพระวิเศษอะไรหรอคะขนปุยยิ้มแล้วแต่ว่าใครต้องการอะไร พระวิเศษก็จะช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปเมขลาคิดอย่างใคร่ครวญเธออยากจะขอพรให้ตัวเองฉลาดขึ้น เพื่อที่จะได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆในโลกใบนี้ได้มากขึ้นแต่เธอก็อยากจะขอพรให้พี่ใหญ่มีความสุข เพื่อที่จะได้อยู่กับเธอไปนานๆในขณะที่เมขลากำลังตัดสินใจว่าจะขอพ่ออะไรดี ขนปุยก็กระโดดลงไปในแอ่งน้ำเล็กๆที่อยู่ใต้ตกมาเล่นน้ำกันเถอะขนปุยตะโกนเมขลาหัวเราะออกมา เธอตัดสินใจที่จะทิ้งเรื่องโพวิเศษไว้ก่อนแล้วกระโดดลงไปเล่นน้ำกับขนปุยอย่างสนุกสนาน ทั้งสองสาดน้ำใส่กันไล่จับกันและหัวเราะเสียงดังน้ำสีรุ้งเย็นชื่นใจทำให้ความเหนื่อยล้าจากการเดินทางหายไปจนหมดสิ้นเมื่อเล่นน้ำจนเหนื่อยแล้ว ทั้งสองก็ขึ้นมานั่งพักผ่อนบนโขดหินริมน้ำตกเมขลารู้สึกสดชื่นและมีความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เธอคิดว่าการได้มาผจญภัยในป่าวิเศษกับขนปุยเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดในชีวิตของเธอ เมขลาขอบคุณนะที่มาผจญภัยกับฉันขนปุยกล่าวด้วยรอยยิ้มเมขลาหันไปมองขนปุยขอบคุณเหมือนกันค่ะ ขนปุยทำให้เมขลามีความสุขมากๆเลยทั้งสองยิ้มให้กันอย่างอบอุ่นจากนั้นก็ลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปสำรวจบริเวณรอบๆน้ำตกเมขลาสังเกตเห็นทากเล็กแห่งหนึ่งที่อยู่ข้างน้ำตกขนปุยคะนั่นทำอะไรหรอคะเมขลาถามขนปุยมองตามนิ้วของเมขลานั่นเป็นถ้ำแห่งความลับ ว่ากันว่าในถ้ำนั้นมีสมบัติซ่อนอยู่มากมายเมขลาตาโตสมบัติเหรอคะอยากเข้าไปดูจังเลยค่ะขนปุยยักหน้า ได้สิแต่ต้องระวังหน่อยนะ เพราะในถ้ำนั้นมีสัตว์ประหลาดอาศัยอยู่เมขลาเริ่มลังเลแต่ความอยากรู้อยากเห็นก็มีมากกว่าความกลัวไม่เป็นไรค่ะ เมขลาอยากลองดูทั้งสองเดินเข้าไปในถ้ำ ถ้ำมืดสนิทที่จนมองอะไรไม่เห็นเมขลาคลำทางไปตามผนังถ้ำอย่างระมัดระวังขนปูโดดขึ้นไปขี่บนไหล่ของเมขลา ระวังด้วยนะเมขลาขนปุยกระซิบทันใดนั้นก็มีเสียงคำรามดังขึ้นมาจากความมืดเมขลาสะดุ้งสุดตัว นั่นเสียงอะไรน่ะเมขลากล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือสัตว์ประหลาดขนปุยตะโกน ทั้งสองหันหลังกลับแล้ววิ่งหนีออกมาจากถ้ำอย่างไม่คิดชีวิตเมื่อออกมาจากถ้ำได้แล้ว ทั้งสองก็หยุดพักหายใจด้วยความเหนื่อยหอบเกือบไปแล้วเมขลากล่าวขนปูพยักหน้าเห็นด้วยใช่แล้ว เราไม่ควรเข้าไปในถ้ำนั้นเลยทั้งสองมองหน้ากันแล้วหัวเราะออกมาถึงแม้ว่าจะเจอเรื่องน่ากลัวมาแต่ทั้งสองก็รู้สึกสนุกและตื่นเต้นกับการผจญภัยในครั้งนี้ เมขลารู้สึกว่าตัวเองและขนปุยกลายเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วและเธอหวังว่าจะได้ผภัยกับขนปุยอีกในอนาคต การผจญภัยในป่าวิเศษครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าที่เมขลาจะไม่มีวันลืม ของขวัญจากป่า เมขลาเดินลึกเข้าไปในป่าวิเศษแสงแดดส่องลอดใบไม้ลงมาเป็นทางยาว ราวกับพรมสีทองที่ทอดยาวต้อนรับการมาเยือนของเธอ เธอสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าเต็มปอด กลิ่นดิน กลิ่นใบไม้ และกลิ่นดอกไม้ป่าผสมผสานกันอย่างลงตัว ทำให้เธอรู้สึกสดชื่นและมีชีวิตชีวา ขณะที่เมขลากำลังเดินชมความงามของป่าอยู่นั้น เธอก็ได้ยินเสียงร้องแผ่วเบา เธอเดินตามเสียงนั้นไปจนกระทั่งพบกับนกน้อยตัวหนึ่ง ปีกของมันได้รับบาดเจ็บ และมันกำลังร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด เมขลารู้สึกสงสารนกน้อยตัวนั้นจับใจ เธอค่อยๆอุ้มนกน้อยขึ้นมาอย่างเบามือ โอ้ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราช่วยรักษาให้ เมขลาพูดกับนกน้อยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เธอใช้ผ้าเช็ดหน้าสะอาดของเธอพันรอบปีกที่บาดเจ็บของนกน้อยอย่างระมัดระวัง จากนั้นเธอก็นำนกน้อยไปที่โคนต้นไม้ใหญ่ที่เธอเคยคุยด้วยสวัสดีค่ะ คุณปู่ใหญ่ หนูขอรบกวนหน่อยได้ไหมคะ นกน้อยตัวนี้ปีกหักค่ะ ต้นไม้ใหญ่หรือคุณปู่ใหญ่กิ่งก้านสั่นไหวเล็กน้อย ราวกับกำลังพยักหน้ารับ ไม่ต้องห่วงเลยเมขลา เด็กดีของข้าเจ้านำนกน้อยมาให้ข้าเอง ข้าจะช่วยรักษาให้เองคุณปู่ใหญ่กล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มนุ่ม จากนั้นก็มีรากไม้เล็กๆงอกออกมาจากดิน รากไม้นั้นค่อยๆพันรอบปีกที่บาดเจ็บของนกน้อยอย่างเบามือ เมขลามองดูภาพนั้น ด้วยความอัศจรรย์ใจเธอไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เธอรู้ว่าป่าวิเศษแห่งนี้มีความพิเศษมากมาย แต่การได้เห็นคุณปู่ใหญ่รักษาอาการบาดเจ็บของนกน้อยด้วยเวทมนต์ของต้นไม้ ทำให้เธอรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นไม่นานนกน้อยก็หายจากอาการบาดเจ็บ มันกระพือปีกบินวนรอบตัวเมขลาด้วยความดีใจก่อนจะบินหายเข้าไปในป่า เมขลายิ้มด้วยความสุขที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลก ขอบคุณมากนะคะ คุณปู่ใหญ่ เมขลาหันไปขอบคุณคุณปู่ใหญ่อีกครั้ง เจ้าเป็นเด็กดีมีน้ำใจเมขลาข้าขอขอบคุณเจ้าที่ช่วยเหลือสัตว์น้อยในป่าแห่งนี้ คุณปู่ใหญ่กล่าว ข้ามีของขวัญเล็กน้อยๆมอบให้เจ้า เพื่อเป็นที่ระลึกถึงการมาเยือนป่าวิเศษแห่งนี้ จากนั้นก็มีเมล็ดพันธุ์เล็กๆ สีทองอร่ามร่วงลงมาจากกิ่งก้านของต้นไม้ เมขลารับเมล็ดพันธุ์นั้นไว้ในมือด้วยความตื่นเต้นนี่คืออะไรคะ คุณปู่ใหญ่ เธอถามด้วยความสงสัย นี่คือเมล็ดพันธุ์แห่งความหวัง เมื่อเจ้าปลูกมันลงดินมันจะเติบโตเป็นต้นไม้ที่สวยงาม และนำพาความสุขมาสู่เจ้าและทุกคนรอบข้างคุณปู่ใหญ่ตอบ เมขลายิ้มกว้างด้วยความดีใจ เธอรู้สึกขอบคุณคุณปู่ใหญ่และป่าวิเศษแห่งนี้ที่มอบของขวัญอันล้ำค่าให้กับเธอขอบคุณค่ะ หนูจะดูแลเมล็ดพันธุ์นี้อย่างดี เมขลากล่าว เธอเก็บเมล็ดพันธุ์นั้นไว้ในกระเป๋าอย่างระมัดระวัง ก่อนจะกล่าวลาคุณปู่ใหญ่และเดินทางกลับบ้านด้วยหัวใจที่เปี่ยมสุข การกลับบ้าน เมขลากับพี่ใหญ่และขนปุยยืนอยู่ริมชายหาด แสงตะวันสีทองสาดส่องลงมาทำให้ทุกอย่างดูอบอุ่นและเป็นประกาย เมขลารู้สึกใจหายที่ต้องจากเพื่อนใหม่ทั้งสอง แต่ก็ตื่นเต้นที่จะได้กลับไปเล่าเรื่องราวการผจญให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง ขอบคุณนะพี่ใหญ่ ขอบคุณนะขนปุย สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง เมขลากล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเล็กน้อย พวกเจ้าทำให้การเดินทางของข้ามีความหมาย พี่ใหญ่ก้มกิ่งลงมาแตะที่ไหล่ของเมขลาเบาๆ เจ้าเป็นเด็กดีเมขลา ข้าดีใจที่ได้รู้จักเจ้า จงนำเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังนี้ไปปลูกและจงจำไว้ว่าพลังแห่งธรรมชาติจะอยู่กับเจ้าเสมอ ขนปุยกระโดดขึ้นมาเลียแก้มเมขลา อย่าลืมพวกเรานะ มาเยี่ยมพวกเราอีกนะ เมขลากอดทั้งสองแน่นอีกครั้ง ก่อนจะเดินขึ้นไปบนเรือวิเศษ เรือลำน้อยทำจากเปลือกหอยมุกขนาดใหญ่ เปล่งแสงระยิบระยับ เมขลาโบกมือลาพี่ใหญ่และขนปุยจนสุดสายตา เรือค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากชายฝั่ง พาเมขลาล่องลอยกลับสู่บ้าน ตลอดการเดินทางเมขลานั่งมองท้องฟ้าสีครามและทะเลกว้างใหญ่คิดถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เธอได้เรียนรู้มากมายจากพี่ใหญ่และขนปุย ได้เห็นความสวยงามของธรรมชาติ ได้สัมผัสถึงมิตรภาพที่แท้จริง และที่สำคัญที่สุด เธอได้ค้นพบความกล้าหาญและความเข้มแข็งในตัวเอง เมขลานึกถึงคำสอนของพี่ใหญ่ที่ว่า จงอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ จงเข้มแข็งแต่อย่าแข็งกระด้าง เธอสัญญาว่าจดจำคำสอนนี้ไว้ในใจเสมอ และจะนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต เมื่อเรือวิเศษแล่นเข้ามาใกล้ชายฝั่งบ้านเกิด เมขลามองเห็นบ้านหลังเล็กของเธอตั้งอยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้ เธอรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยอย่างบอกไม่ถูก เธอรู้ว่าที่นี่คือที่ที่เธอเป็นเจ้าของที่ที่เธอจะได้รับการต้อนรับด้วยความรักและความอบอุ่น เมขลาแทบจะรอไม่ไหวที่จะได้พบหน้าคุณพ่อคุณแม่และเล่าเรื่องราวการผจญภัยให้ท่านทั้งสองฟัง เธอคิดถึงรสชาติอาหารที่คุณแม่ทำคิดถึงอ้อมกอดของคุณพ่อ และคิดถึงเสียงหัวเราะที่ดังก้องอยู่ในบ้านหลังนี้ เมื่อเรือวิเศษเทียบท่า เมขลากระโดดลงจากเรือด้วยความตื่นเต้นเธอวิ่งเข้าไปในบ้านด้วยความเร็วแสงคุณพ่อ คุณแม่เสียงของเมขลาดังก้องก้องไปทั่วบ้าน คุณพ่อคุณแม่วิ่งออกมาในครัวด้วยสีหน้าตกใจเมขลาลูกกลับมาแล้ว คุณแม่โผล่เข้ากอดเมขลาแน่นน้ำตาคลอเบ้าลูกหายไปไหนมาตั้งหลายวันแม่เป็นห่วงแทบแย่เมขลาออดตอบคุณแม่ด้วยความรักหนูสบายดีค่ะคุณแม่หนูแค่ไปผจญภัยมานิดหน่อยคุณพ่อดึงเมขลาเข้าไปกอดอีกคน ลูกปลอดภัยก็ดีแล้วเล่าให้พ่อกับแม่ฟังหน่อยสิว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เมขลาเล่าเรื่องราวการผจญภัยให้คุณพ่อคุณแม่ฟังอย่างละเอียดตั้งแต่การหลงเข้าไปในป่าวิเศษ การพบกับพี่ใหญ่และขนปุยการเรียนรู้เรื่องธรรมชาติและการเดินทางกลับบ้าน คุณพ่อคุณแม่ฟังอย่างตั้งใจและตื่นเต้นไปกับเรื่องราวของเมขลาเมื่อเล่าจบ คุณแม่ก็พาเมขลาไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าและเตรียมอาหารมื้อใหญ่ไว้ต้อนรับเมขลากินอาหารอย่างอร่อย เธอรู้สึกมีความสุขที่ได้กลับมาอยู่กับครอบครัวได้กินอาหารอร่อยๆและได้ฟังเรื่องเล่าสนุกๆจากคุณพ่อคุณแม่หลังจากกินอาหารเสร็จ เมขลาก็ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ออกไปที่สวนหลังบ้าน เธอเดินไปที่มุมหนึ่งของสวนซึ่งเป็นที่ที่เธอชอบมานั่งเล่นเป็นประจำเมขลาขุดหลุมเล็กๆและนำเมล็ดพันธุ์วิเศษที่พี่ใหญ่มอบให้มาปลูกลงไปเธอรดน้ำอย่างเบามือ และอธิษฐานให้เมล็ดพันธุ์นี้เติบโตเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงและสวยงามเมขลาจินตนาการถึงไม้ที่กำลังงอกเงย เติบโตแผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมไปด้วยดอกไม้หลากสีสันเธอเชื่อว่าต้นไม้นี้จะเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความกล้าหาญและมิตรภาพและจะเป็นเครื่องเตือนใจให้เธอจดจำเรื่องราวการผจญที่แสนไพวิเศษนี้ตลอดไป วันเวลาผ่านไปเมล็ดพันธุ์วิเศษที่เมขลาปลูกไว้ก็เริ่มงอกเงยเติบโตเป็นต้นไม้เล็กๆต้นไม้น้อยค่อยๆแผ่กิ่งก้านสาขาออกดอกออกผลสวยงามดอกไม้มีสีสันสดใสดึงดูดผึ้งและผีเสื้อให้มาดอมมดมผลไม้มีรสชาติหวานอร่อยเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนในครอบครัวต้นไม้ต้นนี้กลายเป็นที่โปรดปรานของเมขลา เธอชอบมานั่งเล่นใต้ร่มเงาของต้นไม้อ่านหนังสือเล่าเรื่องราวต่างๆให้ต้นไม้ฟังและดูแลต้นไม้อย่างดี เมขลาไม่เคยลืมพี่ใหญ่และขนปุย เธอเล่าเรื่องราวของทั้งสองให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเสมอ และสัญญาว่าจะกลับไปเยี่ยมทั้งสองอีกครั้ง เมื่อมีโอกาสเมขลาเรียนรู้ที่จะรักและหวงแหนธรรมชาติ เธอเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และพยายามที่จะปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้กับคนรอบข้าง เมขลาเชื่อว่าทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลรักษาโลกใบนี้ ได้เพียงแค่เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวการผจญภัยในป่าวิเศษได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเมขลาไปตลอดกาล เธอเติบโตขึ้นเป็นเด็กหญิงที่เข้มแข็งกล้าหาญและมีความรับผิดชอบ เธอรู้ว่าตัวเองมีพลังที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกใบนี้ได้ และเธอจะไม่ปล่อยให้พลังนั้นสูญเปล่า เมขลายิ้มให้กับต้นไม้ที่กำลังโบกสะบัดใบไม้ในสายลมเบาๆ เธอรู้ว่าการเดินทางของเธอยังไม่สิ้นสุด และยังมีเรื่องราวอีกมากมายรอให้เธอค้นพบ แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งด้วยความกล้าหาญและความหวัง เพราะเธอรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว เธอยังมีพี่ใหญ่ขนปุย และครอบครัวที่รักของเธออยู่เคียงข้างเสมอ